ค่ำคืนนี้ท่านได้ฝันเห็นฟันผุใช่หรือไม่ ฟันที่เคยขาวสะอาดกลับมีรอยผุ ความรู้สึกกังวลใจนี้หมายความว่าอย่างไรกันแน่ ในโลกแห่งความฝัน ฟันของเราเป็นสัญลักษณ์ของสิ่งใดกันที่กำลังสั่นคลอน ตามตำราโบราณ ฟันผุในความฝันมักเป็นสัญญาณบ่งบอกถึงความกังวลใจ เรื่องสุขภาพของคนใกล้ชิด หรืออาจหมายถึงบางสิ่งในชีวิตที่กำลังเสื่อมถอย ต้องการการดูแลเอาใจใส่เป็นพิเศษ อาจถึงเวลาที่คุณต้องหันกลับมาทบทวนความสัมพันธ์ หรือเรื่องราวที่ค้างคาใจ เพื่อไม่ให้ปัญหาเล็กๆ กลายเป็นเรื่องใหญ่ที่คุณตามแก้ไม่ทันนะครับ และเลขนำโชคจากความฝันของคุณในครั้งนี้ก็คือ สอง ห้า เก้า ขอให้ความฝันครั้งนี้เป็นเพียงคำเตือนให้คุณได้ตื่นรู้ และขอให้ทุกย่างก้าวของคุณเต็มไปด้วยความโชคดีนะครับ แล้วพบกันใหม่กับการทำนายฝันครั้งหน้า สวัสดีครับ